การแบกคุณอนุทินไปตลอดรอดฝั่งไม่ใช่ภารกิจของผม ไม่ใช่ภารกิจที่พวกผมอยากจะทำถ้าคุณอนุทินทำไม่ได้ไม่ว่าจะเรื่องการยุบสภาหรือเรื่องของการเปิดประตูสู่การแก้รัฐธรรมนูญ พวกผมก็เอาคุณอนุทินออก แล้วก็ประชาชนคนไทยจะได้เห็นว่ารัฐบาลอนุทินน่ะ หน้าตาเป็นยังไง เมื่อถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้ง เรารู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีและเราไม่อยากเลือกขนาดนั้นหรอก แต่มันถ้าต้องเลือกใครสักคนมาเพื่อยุบสภาเพราะอำนาจยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรีครับ เราก็เลือกคุณอนุทิน และเราก็เป็นฝ่ายค้าน และเราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อทันทีหลังจากนั้น ดังนั้นการเปิดประตูไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญ และการเปิดประตูไปสู่การเลือกตั้งคืนอำนาจให้ประชาชนภายใต้ระยะเวลาอันจำกัดเนี่ย เราเสนอได้แค่นี้ เอาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยผมเสนอปลดคุณธรรมนัสไปเลยนะ ไม่รู้เก็บไว้ทำไมสายล่อฟ้าชอบกอดสายล่อฟ้าไว้ข้างตัวเหลือเกินแล้วคุณอนุทินดูไม่แคร์นะดูชอบมากเลยไม่รู้เป็นอะไรที่จะเก็บคุณธรรมนัสไว้ คือตัวเองก็เป็นเสียงข้างน้อยอยู่แล้วเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ เราอาจจะได้เห็นนายกรัฐมนตรีตกเก้าอี้ หรือรัฐมนตรีตกเก้าอี้เพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจคนแรกก็ได้นะ